กิ๊บบ์พาคุณไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านสะปันเมืองในหุบเขาน่านประเทศไทย
Sapan village, the city in valley, Nan, Thailand.
หมู่บ้านสะปันหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านห่างจากบ่อเกลือภูเขาประมาณ 9 กิโลเมตรเป็นชุมชนเล็กๆเงียบสงบท่ามกลางขุนเขิมเขาเหมาะอย่างยิ่งกับคนรักและชื่นชอบธรรมชาติตามประวัติความเป็นมาหมู่บ้านสะปันจัดตั้งมาหลายร้อยปีแล้วโดยการนำของเจ้าพ่อพญาติ๋นระยะแรกเป็นหมู่บ้านเล็กๆคนไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่พอต่อมามีประชากรเพิ่มขึ้นจึงต้องจัดเขตการปกครองเมื่อ พ.ศ. 2520 หมู่บ้านสะปันเป็นพื้นที่เงียบสงบซุกตัวอยู่กลางขุนเขามีลำธารไหลผ่านในช่วงหน้าฝนฤดูทำนายังสามารถชมวิวทิวทัศน์ของนาข้าวเขียวขจีสวยงามสุดลูกหูลูกตา เรียกได้ว่าหากแวะมาเที่ยวบ่อเกลือภูเขาขับรถเลยไปอีกเพียงไม่กี่นาทีก็จะถึงหมู่บ้านสะปันเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลทั้งขุนเขาสูงเสียดฟ้ากระท่อมน้อยใหญ่เรียงรายเห็นไกลๆตามริมน้ำสองสายที่มาบรรจบกันคือลำน้ำว้าและลำน้ำสะปันบางครั้งจึงเรียกกันว่าศพปันและกลายมาเป็นสะปัน ในที่สุด เมื่อเดินทางถึงหมู่บ้านสิ่งที่ไม่ควรพลาดแนะนำให้ไปคือที่วัดสะปันตั้งอยู่ริมแม่น้ำว้าเป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปีสร้างโดยเจ้าพ่อพญาติ๋นซึ่งเป็นผู้นำชาวบ้านเข้าถางป่าและจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นวัดสะปันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและศรัทธามากเมื่อไปถึงวัดจะต้องไปไหว้ศาลเจ้าพ่อยาติ๋นอนุสรณ์ที่ระลึกถึงผู้จัดสร้างหมู่บ้านแห่งนี้และยังเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านอีกด้วย น้ำตกสะปันเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของหมู่บ้านเพราะอยู่ภายในหมู่บ้านนั่นเองแม้จะเป็นน้ำตกสายไม่ใหญ่โตมากนักมี3ชั้นความสูงของน้ำตกชั้นที่1 2 และ 3 สูงประมาณ 3 5 6 เมตรตามลำดับมีน้ำไหลตกตลอดทั้งปีสภาพป่าไม้บริเวณน้ำตกร่มรื่นสมบูรณ์สวยงามมาก อุทยานแห่งชาติขุนน่าน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามไม่ไกลจากหมู่บ้านเหมาะสำหรับผู้ชื่นชอบแนวผจญภัยนักท่องเที่ยวสามารถไปยังจุดชมวิวภายในอุทยานตอนเช้าๆได้เห็นบรรยากาศเต็มไปด้วยเมฆหมอกมีจุดชมทะเลหมอกที่เป็นไฮไลท์แปลกกว่าที่อื่นๆในหมู่บ้านสะปันมีที่พักหลากหลายรูปแบบทั้งรีสอร์ทโฮมสเตย์หรือชื่นชอบบ้านพักแบบชาวบ้านค่ำลงมีอาหารการกินแบบพื้นบ้านให้ลิ้มลองเป็นรสชาติอาหารถิ่นในแหล่งต้นกำเนิดถือเป็นการเติมแบตเตอรี่ให้กับชีวิต รถยนต์ส่วนตัวจากจังหวัดน่านไปหมู่บ้านสะปันตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือใช้เส้นทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 101 น่าน ท่าวังผาปัวระยะทาง 60 กิโลเมตรถึงปัวเข้า 4 เลนกลับรถเข้าปัวใช้เส้นทาง 1256 ปัว บ่อเกลือถึงบ่อเกลือเลี้ยวซ้ายใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 1081 บ่อเกลือ เฉลิมพระเกียรติไปทางทิศเหนือประมาณ 8 กิโลเมตร มีทางแยกขวามือไปบ้านสะปันอีก 1 กิโล หรือถ้าสงสัยหาทางไปไม่ถูกสอบถามข้อมูลได้ที่ททท.สำนักงานน่านโทร 054711217-8 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์กิ๊บหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะตามกิ๊บมารู้จักตอนต่อไปได้นะคะ